ເນາະ.
น้ำแหละ
ເອົາຕິລະ ເອົາ ບໍ່ໄດ້ຢ້ານນີ້
ຢ້ານ ຢ້ານປູຕົວເອງວ່ານີ້.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນປູນະ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ ຜົມໄປ
ມາເລື້ອຍເນາະ.
ລົດນະ ຢ້ານ ທ່ຽວໄປແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນນະ.
ພ້າວກົວເນາະ. ມີຂະໜົມ ຂະໜົມ.
ໃຫ້ລົງມາໄລ່ບໍ່ເຖົ້າ.
ລົງບໍ່ໄດ້ ລົງບໍ່ໄດ້. ໂອ້ຍ ອັນນັ້ນດູ ມາໃຫ້ຫຼານດູ ແກະໃຫ້ຫຼານກິນກ່ອນ. ກໍໂຕ ຍັງບໍ່ລົງຢູ່ບາດນີ້ເນາະ. ນີ້ບໍ່?
ເອົາແຕ່ອາຫານ ເອົາແຕ່ອາຫານມັນຢາກດອກ ເອົາໄວ້ເມຍນີ້ແຫຼະ.
ກິນເຂົ້າ ເອີຍ ກິນເຂົ້າກໍໄດ້ ບໍ່ມີແຮງໃດເນາະ. ເດ ລົງມາ. ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ ບາດນີ້ກໍໄດ້ ໃກ້ຈະໄດ້ ພໍຈື່ຢູ່ວ່າທາງເຂົ້ານະ.
ຂ້າງເບື້ອງຊ້າຍ
ຂ້າງເບື້ອງຊ້າຍ ຂ້າງໃດ ຂ້າງເບື້ອງຊ້າຍແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ທາງປູຄືກັນໝົດ
ແມ່ນເລີຍລະບໍ່ຈັກເນາະ.
ທາງປູແລ້ວກໍແມ່ນ
ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ແມ່ນ
ໃສ່ອັນນີ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ຫຼົງແລ້ວບັດ ເນາະ.
ຫຼົງທາງພໍແຮງແລ້ວເນາະ. ອາໄສພໍ່ນີ້ແຫຼະ ພໍ່ຈື່.
ນີ້ເດ້ນີ້.
ບໍ່ຈື່ບໍ່ພໍ່?
ຈື່ບໍ່ໄກ.
ແມ່ນໄດ້ນີ້ກໍໄດ້.
ບໍ່ແມ່ນ.
ນີ້ກໍຮ້ານເພິ່ນນີ້ກໍໄດ້. ເພິ່ນ
ຍັງວ່າ
ຮ້ານເນາະ.
ສະບາຍດີພໍ່.
ລືມໄດ້.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ກິນເຂົ້າເດ້.
ທຸກຄົນຢາກກິນເຂົ້າຈ່ອຍໆຢູ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຕັ້ງໃຈມາກິນເຂົ້າ.
ເພິ່ນຊິເຮັດອີ່ຫຍັງເດ້ ລໍຖ້າກິນເຂົ້ານີ້ເນາະ.
ຍັງບໍ່ມີເນາະ ໄປເບິ່ງຂ້າງຫຼັງ.
ໄປບໍ່ ບໍ່ມີເນາະ. ແກງລະມຸງໜໍ່ໄມ້ໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຍັງນີ້ບໍ່ຈິດ
ບໍ່ ເຂົາລົດເຂົາເສຍ.
ພວກມຽນເລີຍຕິ. ເພິ່ນນາງ ສະບາຍດີລະ. ໂດຍ ສາວນາງກໍມານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫາທາງເຂົ້າບໍ່ເຫັນນະ. ຮອດ ອັນນັ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອງອັນນັ້ນແລ້ວ.
ສາວລຳເພັນ ບໍ່ເຫັນ ຄືບໍ່ເຫັນທາງເຂົ້າ.
ເມືອງວາປີແລ້ວ.
ແມ່ນເລີຍລະວ່າຈັກ.
ວ່າເດ້ ເອົາໄປ.
ອັນນີ້ບໍ່ຊະ?
ຫຼົງທາງພໍແຮງແລ້ວເນາະ. ທາງພໍແຮງແລ້ວ.
แม่นบ่
ถึงว่ารอเบิ่ง รถไป นะครับ
อ้าว
ว่าแบบบ่มั่นใจดิ เมืองวาปี บ้านวาปีเนาะ
เมืองว่าปีไปแล้ว
ฮอดแล้วนี่
วาปี
ทางแวเขาด้วย เมืองคือจะน้อยๆ
เนาะบ้านเขานะ ก็บ่คือซิโนเนาะว่าจิต
บ่คือแล้วเนาะแต่ว่า
ซิโนแบบเบิ่งแบบ อันใด
นี่ทางลูกไปสารวัตรเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะก็ฮอดแล้วสารวัตรก็ฮอด เป็นสารวัตรเด้อนี่
สารวันบ่นี่นะ บ่
แขวงสารวัน
ดอกคูณงามดีเนาะ
มาเบิ่ง ว่า สิเป็นจังใด แม่นบ่จัก น่าจะแม่น
อันได้ทางเขาแหวน แม่นบ่จัก ทางเพิ่นแหว ลงไปพุ่นเลยชุดได้บ่จิตแม่ดอกคูณบ้านเขาตรงนี้
ไปหุ่นพุ่นแล้วไปซีกองอัตตปือพุ่นแล้ว
บ่ อันนี้เบาะทางเขา
แม่น
เออ
เห็นบ่นี่บ่
เอออันนี้แหละ
เออพุ่นน่ะ เอออันนี้แล้วพุ่นน่ะ
นี่แหละภูนี่ชุดทางเส้นนี้ก็เป็นตามเฮือนมันด้วย
บ่
วิทย์บ้านเขานะเห็ดเขาก็วิทย์บ้านเขาชื่อได้ เขาไป
นิดหน่อยนึงเนาะ อือ
ทางน้อยเฮ้ยเนาะ
เขาบ้านนี่มีหน้าแซงหลายได้ เขาเฮ็ด
เออ
เขาปลูก เนื้อแชงแค่ละ
เอ๊ะมีร่อง
มาปีนั้นเขาเรื่อง
เออแม่นได้นะเสียงเลยนะ
แชง
ที่จะหน้าแซงก็เลยจะเก่า
ได้แต่เก่ายังเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่พูนนะพ่อ แม่นขึ้นหมดแล้วบ่เขาหน้าบ้านเขา
มาครับ ตาลีปีนั้นเราก็ได้มาทางนี้ได้บันเมือมันมีทางออก
เด้อรู้จัก
พอได้ทางหน่อยครับ
เห็นอยู่
ทางน้อยๆคักแล้วเนาะ
เออ ตอนนั้นนอกว่าชอดพุ่น
บางๆนึงเนาะปูนะ
บัดเมื่อทางพุ่นมันยาก
ดีรถใหญ่ได้อยู่บ่
ลงห้วยลงห้อง
ต้องถอยแหละ
เนาะ
ถอย ไปแน่รู้จักเอ้ยว่าซั่น เนาะ
โอ้บ่จิตเขาหน้าเพิ่นน่ะ งามมาลีแน่พ่อ
นี่พ่อเอ้ยแม่นบ่
แม่น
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 เขาหน้า แซง
โอ้ ยงามมาลีเนาะมึงในป่าคือสิมีเลย ว่าชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ยนะ
ยังไม่ทันเป็นหมากเนาะ
ยังหากระดำแล้วได้นี่
มาแต่ไสมาแต่ไสงาม
จักจังหวะ
พี่น้องเอ้ยงาม
สิมีน้ำใหญ่เลยนะว่าจะเฮ็ดได้
มีหั่นแน่เนาะ
จังได้
พาย
คักอะไร นาแสงนา ปีเฮ็ดบัด
มีผายพ่อเฮ็ดอยู่บ้านเฮาครับ
โอ้ย
เฮ็ดบ่หลายนำจักเป่าจักสอบนี่
งามดี
เขาปานเฮ็ดคือกัน
เนาะ นี่ก็อยู่ซื่อเนาะ
เขียวมัดพี่น้องเอ้ย
บ่หลายเฮ็ดช่อง เฮ็ดช่องให้พ่อ
เฮ็ดบ่หลายได้ยามแลงเด้ เออ
มันบ่พอซะบ้านเฮานะ ว่าเฮา
บ้าน บ้านนั่นก็เฮ็ดเทื่อนึง
อ๋อคันเขาปานห้วยหั่นบ่
แล้ว
เฮ็ดแล้ว
น้องช้าเบิดสามหนองแล้วจังพอได้เกี่ยวแล้วบ่
โอ้ยเพื่อสิเขานั่นเขาขึ้นดิ หวานกากับคนบ่ได้ตกได้ยามมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
เป็นเดือน
น้ำนี่นะน้ำชายน้ำ
นี่หนทางบ้านเพิ่นนะค่ะ นิดหน่อยนึง
ทางหน่อยเนาะ พอรถคันเดียวนะว่าอะไรกัน
พอรถคันเดียวดิ
เฮ็ดหอมนี่เนาะ
บ้านเฮาวันนี้นะชุดเทิงเนาะพ่อเนาะ
เฮาสองรถไปแล้ว
แต่ว่านี่นะมันอยากเพไว้แบบนี้นะเท่าลูกเท่าหลานเพนะ เทื่อบางทีเท่าลูกเท่าหลานก็ได้เฮ็ดอีกบ่จัก เสริมแล้ว เฮ้ย ขึ้นภูอยู่ไสบัดนี้นะ บ่จิ
ดีเชิญมาแล้วเนาะ ยังบ่จักแล้วบ่จิยังบ่เคยเห็น
ไกไปหาเงินแล้วพ่อกันเอากัน ตกมันตกอยู่ไกลบ้าน
หันรถใหญ่มาบ่จิ
ของเทพเนาะ
อืม
เทพเป็นไกล
มันเพิ่นหลีกอยู่เนี่ยนะมีแนวหลีก มีบอลหลีก
เขาก็ดีคือกัน
มีหนทางเนาะหนทางแคบเลย
ทางหอมบ่
ทางมันหอม เขาค่อย
หอมบ่ดิ หมดเลยดิหนทางก็ได้ คอยได้
ไป
จอดก่อน นั่นไปเวทไปแบบ
ไปอยู่
เนาะ แคบบ่ดี
ต้องดีกันในนี่เด้ทาง
แบบนี้นะ
ยิ่งดีว่าคลองมันบ่สูงเนาะ
เฮ็ดหอมแบบนี้มันก็สิเรียกว่าอยู่เนาะ
คือมีแต่ปลามีแต่ดงเนาะ ขี่รถจักรเป็นตาย่านอ่ะ
น้องเวียงจันทร์จะห้องเก่งแท้
มึงแน่พออันนี้นะยังก็จะเอิญนะ
อุ้ยหนทางกันนะ
หน่อยเองดิ
หน้าแถวนี้จักว่าน้ำท่วมก็ตรง
บ่ท่วมดอก ท่วมมาจะว่าจริง สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันเมื่อไหร่เนาะไก่สิฮอดเพื่อนลุงกันพี่น้องเอ้ยเนาะโดย มาพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วบ่ว่าจิต
คนเนี้ย คนใหญ่
คอยโลดนั่งรถจน
เมื่อยป่ะ
โอ้เมื่อยเติบพี่น้องเอ้ยบักไกลๆนึงเนาะ
เมื่อยแล้วว่าซั่น มาซะ
ฮอดแล้วบ่จ้ะ ฮอดแล้วบ่ เดี๋ยวโรงเรียนบ้านเพื่อนนี่เนาะ ຫົນທາງກໍຍາກເນາະ ກວ່າຂອງບ້ານເຮົາອີກ.
ກົກບົກ
ເຮືອນເພິ່ນບໍ່ກົກບົກນະ?
ເຫັນບໍ່ ກົກບົກໃຫຍ່ ເຫັນບໍ່?
ມັນເຮືອນເພິ່ນນະ
ລືມຈັກແລ້ວເຮີ້ຍ
ຫາແລ້ວງາ
ເນາະ ກໍບອກແລ້ວ ໄປຈອດກົກບົກວ່າ ມີກົກບົກ
ເຫິງເນາະ.
ໃຫ້ກົວເພິ່ນມາຕະຫຼອດເນາະ.
ຕາມ
ໃຊ້ກົກບົກນະ.
ນີ້ ນີ້ເສົານີ້ເຫັນບໍ່?
ຖາມລູກວ່າ ຫາແຕ່ງາມັນ ກົກມັນບໍ່ໄດ້ບັກ.
ອັນນີ້ບໍ່ເຮືອນມັນນະ?
ນີ້
ນີ້ເດ້ ແມ່ນແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ບໍ່ເຮືອນເພິ່ນນະ?
ລົດຕົວນີ້ຈອດ ບໍ່ມີໝ່ອງຈອດໄດ້ ໄປເພິ່ນບໍ່ມີເດ້ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ ຮົ້ວເຮືອນເຂົາ ເຂົ້າໄດ້ບໍ່?
ກົກບົກ
ກໍໜ້າເຮືອນນັ້ນແຫຼະ.
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ດອກ.
ນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະ
ຈອດໄວ້ນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ແຫຼະເນາະ ເພິ່ນພີ່ນ້ອງມາຮອດແລ້ວບັດນີ້.
ເຮືອນເພິ່ນຍັງເຫຼືອແຕ່ເສົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເຮືອນເພິ່ນບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ເປັນເສົາໄດ້ແຕ່ເສົາ. ໂອ້
ໄປ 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 ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ. ເມື່ອຍ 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 ເມື່ອຍ.
ຮະ ແຂ່ງຝົນບໍ່? ເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນປຽກຢູ່ບໍ່? ໃຜມາ? ສະບາຍດີ. ຊິໄປເລີຍ ກິນເຂົ້າກ່ອນວ່າກັນເນາະ. ເອົາຕິລະ ເອົາ ບໍ່ໄດ້ຢ້ານນີ້
ຢ້ານປູຕົວເອງວ່ານີ້.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນປູນະ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ ຜົມໄປ ໄປ
ມາເລື້ອຍເນາະ.
ລົດຕົວນັ້ນ ທ່ຽວໄປແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນນະ.
ພ້າວກົວເນາະ. ມີຂະໜົມ ຂະໜົມ.
ໃຫ້ລົງມາໄດ້ບໍ່ຄັບ?
ລົງບໍ່ໄດ້ ລົງບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ ລົງບໍ່ໄດ້ແມ່ບໍ່?
ອັນນັ້ນດູ ມາໃຫ້ຫຼານດູ ແກະໃຫ້ຫຼານກິນກ່ອນ. ກໍໂຕ ຍັງບໍ່ລົງຢູ່ບາດນີ້ເນາະ. ນີ້ບໍ່?
ເອົາແຕ່ຫ້ານ ເອົາແຕ່ຫ້ານມັນຢາກດອກ ເອົາໄວ້ເມຍນີ້ແຫຼະ.
ກິນເຂົ້າ ເອີຍ ກິນເຂົ້າກໍໄດ້ ບໍ່ມີແຮງໃດເນາະ. ເດລົງມາ ໄດ້ບໍ່? ເຮີ້ຍ ນະ ກູກຸ້ງກ້ວຍລົງຫຼັງໆໝູ່ນະເນາະ. ປິດລົດໄດ້ໄໝນະ?
ໄກຫຼາຍຢູ່ໄກ.
ບໍ່ມາ ມານີ້. ໃສ່ກັນ.
ມາ ມາ ນ້ຳຍາໄດ້ມາ.
<laughs> ຢ້ານເດ້. ໂອ້ ຢ້ານອັນນີ້ນີ້.
ຢ້ານ
ບໍ່ຢ້ານ ບໍ່ຢ້ານ
ແຕ່ວ່າຢ່າໃຫ້ແມ່ເອົາ ໂອ້ຍ ເນາະ.
ເອີ
ໃຫ້ຫັນ
ຄົນເຮົານີ້ໄປໄກ
ຢ້ານເດ້ ເພິ່ນຢ້ານ.
ຍັງວ່າ
<laughs>
ແມ່ນ
ໄກອີ່ຫຼີເນາະ.
ໄກກໍ ປະມານ 9 ໂມງເຄິ່ງນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ລົດໃຫຍ່ຍັງວ່າ
ເຮັດຫຍັງນະ?
ໃຫຍ່ໄວກວ່າລົດຈັກ.
ໄດ້ບໍ່? ໃຫ້ມັນເຢັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໄປ ໄປ.
ໄປ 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 ກິນນ້ຳກິນໃນພຸ້ນແຫຼະ. ເອີ ໄປ ໄປ ເດີ ພໍເດີ ໄປ. ເອີ ໄດ້ເຮືອນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮັດມາຕັ້ງແຕ່ 2-3 ປີໄດ້ນີ້ໄດ໋ເນາະ. 2-3 ປີແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍໄດ້. ນີ້ ຄືທາງອ້າຍເອງນະ ທີ່ວ່າໄດ້ ອັນນ່າ ໄປກໍ່ເຮືອນໃຫ້ບໍ່ຈິດກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເພິ່ນກໍເຮັດເອງໄດ້ຢູ່. ຊ່າງນີ້ເພິ່ນເຮັດເອງ ຊ່າງນີ້ເນາະ. ສຸດຍອດເນາະ. ເฮ้ ໃນດອງນີ້ຫະ ເອີ ໃສ່ເດີນທາງມາບໍ່ນີ້ກະ? ມາບ້ານນີ້ບໍ່? ບ້ານໃດເກາະ? ເອີ ມາ ຊິໄປບຸນນີ້ລະວະ? ເອີ ບຸນຫຍັງເກາະ? ເອີ ບໍ່ຈັກຮອດຊິວ່າຕິ. ເອົາຊັ້ນເນາະ ກະຄືວ່າ ຈົນເຫຍົາເນາະ.
ບໍ່ແຫ້ງເນາະ.
ບໍ່ແຫ້ງ ປຽກບໍ່? ປຽກບໍ່?
ກໍບໍ່ປຽກປານໃດ.
ບໍ່ປຽກປານໃດເນາະ.
ເຢະໆໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງນະ. ເຮັດຊິບໍ່ເຊົາເຊັດ.
ເອີ ໃສ່ເດ້.
ໂອ້ ບໍ່?
ໄກ
ເມື່ອຍແລ້ວ ມັນໄກ.
ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍ ຜູ້ຂັບລົດເດ້ ເມື່ອຍບໍ່ ຜູ້ຂັບລົດ?
ໂອ້ຍເນາະ ເມື່ອຍຄືກັນ ເລີຍເນາະ. ບໍ່ຊ່າງອັນນີ້
ເບິ່ງຢູ່ນັ້ນ ນັ້ນຄືຫັນແທ້ບໍ່ຫຳ? ມຶງເບິ່ງ ມຶງຂີ່ລົດຄືຫັນແທ້.
ຫັນແລ້ວບັດນັ້ນ ມັນນັກກໍບໍ່ຢາກ.
ກັດຕາຍແທ້.
ໂອ້ຍ ແດດ
ນີ້ ເອົາມາອີກແລ້ວນີ້ນະ.
ເອົາມາອີກແລ້ວ
ເຫັນຫຼາຍມັນກໍກິນຫຼາຍນະ ເບິ່ງອັນ ເອົາໃຫ້ເມືອບ້ານ ມັນແຮ່ງເຫັນຂະໜົມຫຼາຍ ມັນກໍກິນ ກິນ ກໍຫຼິ້ນ ຂອງເດັກນ້ອຍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ.
ກິນເລື້ອຍໆ
ນີ້ຫຳ ເອົາອັນນີ້ ເອົາອັນນີ້ຫຳ.
ມັນເຫັນຫຼາຍມັນກໍກິນຫຼາຍ.
ເຫັນຫຼາຍກິນຫຼາຍເນາະ.
ອັນນີ້ຢາ ນີ້ເອົານີ້ຫຳ.
ກິນຫຼາຍ.
ມາພີ້
ໄດ້ກິນເດີມື້ນີ້ ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ ກິນເດີ ຫວານຫວານຫວານ.
ນັ່ງກະ
ເມື່ອຍເນາະ.
ໄກ່ດຽວ.
ເອົາມາ.
ນີ້ເອົາຕົວນີ້ຫຳ.
ເອົານະ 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 ເປັນໃຫຍ່.
ໃຫ້ແລ້ວແມ່ເອີຍ ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
ໃສ່ນີ້ແມ່ຫຳ.
ແມ່ນຫຍັງລະນີ້ ໃຜໃຫ້ຫຼາຍນີ້?
ໃສ່ນີ້ ເອົາໃສ່ນີ້. ໃສ່ນີ້.
ໂອ້ ໝໍຜັກກິນມາໃສ່ເຂົ້າກັນປັບເລີຍ.
ເອົາມາແນ່
ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍເນາະ.
ມາ
ຫຼານກໍມີແຕ່ຜູ້ຊາຍ.
ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍ.
ມີຜູ້ຍິງຈັກຄົນ?
ແບບພໍ່ນະ.
ພໍ່ກໍບໍ່ມີລູກຜູ້ຍິງເນາະ. ນ້ຳໃນເນາະ. ເອີຍ ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ກໍໄດ້ ຖືວ່າອອກມາຕັ້ງແຕ່ 7 ໂມງພີ່ນ້ອງເນາະ. 7 8 9 2 ຊົ່ວໂມງ.
ເອົາໃນຜິວ
2 ຊົ່ວໂມງປາຍ. ແມ່ນຫຍັງ? ບໍ່ ມາ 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 ເອົາອຸ້ມເລີຍ.
ບໍ່ຢູ່ເດ້.
ເອົາແລ້ວເນາະ ປານນັ້ນວ່າຈັ່ງໃຫ້ຢູ່ນຳບັດນີ້ ເຊີນເນາະ. ປານນັ້ນຊິເມືອບ້ານໂຄກ. ເອີຍ
ມາຢູ່ຈັກເດືອນໜຶ່ງສອງເດືອນ.
ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໄກບໍ່ຍາ?
ໄກບໍ່?
ໄກຢູ່ບໍ່?
ລົງນະ ເມືອລົງບັກເຊພຸ້ນນະນີ້ວະ. ລົງ ລົງບັກເຊລະນີ້ວະ. ໄດ້ເຫັນຜູ້
ຫ້ວຍຍັງນີ້ ຫ້ວຍຍັງ ຈະໄດ້ມາຮອດຫ້ວຍຍັງນີ້.
ຫ້ວຍ
ບໍ່ຈັກແລ້ວ ບໍ່ຈັກ ບໍ່ຈັກໄປ ບໍ່ຈັກຍັງ ບໍ່ໄດ້ຮອດຫ້ວຍຍັງນີ້.
ເຫັນແລ້ວບໍ່ ລົດເມເຂົາເຈົ້າຕຳໄວ້ວ່າບັງເຂົານັ້ນເດ້ ເຫັນບໍ່ນະ? ລົດເມນະ ລົດທົວນະ.
ຕາຍ
ນັ້ນແຫຼະ
ໂອ້ ບໍ່ມີ
ວ່ານັ້ນແຫຼະ.
ຈົນໄມ້ກໍຈົນຫັກ.
ເອົາ ກໍໄມ້ເປັນເບຣກກໍ ນີ້ແຫຼະແຊງ.
ນີ້ກູຊິແຊງແທ້ນີ້ຫວາ.
ແຊງແທ້ນີ້ຕິ. ບັດແຊງບັດບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແຊງແທ້ນີ້ຫວາ. ໂອ້ຍ ໄດ້
ບ່ອນໄວກໍໄວ ບ່ອນຄ່ອຍກໍຄ່ອຍໄປໄດ້ແລ້ວ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນວນີ້ແຫຼະເນາະ.
ຖາມຫາຈອກໄປ.
ຈອກບໍ່? ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍໄໝ?
ມາຫາລູກຫາຫຼານກໍໄກແທ້ໆເນາະ.
ໄກ.
ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ. ມາແຈ້ວເຂົ້າໄປ.
ກິນເຂົ້າເດີ ມາເດີ ກິນໄດ້ບໍ່?
ຈອກສອງໃບເອົາມາອີກແດ່.
ໂອເຄ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ. ໄປແມ່ ໄປທາງນັ້ນແມ່.
ນ້ອງຫຼ້າເພິ່ນນອນຈົນໄດ້ຕື່ນໜຶ່ງ.
ນອນເນາະ ຜູ້ນ້ອງຫຼ້າເພິ່ນນະ.
ນອນຫຼັບ.
ນອນຢູ່ໃນລົດເລີຍ.
ຄົນສົມບູນນອນນີ້ ຄົນສົມບູນ.
ເຮັດນີ້ດອກນີ້.
ອັນມີນີ້ໄດ້ແຈ່ວ.
ເອົາໃສ່ ເອົາຖ້ວຍມາອີກເຮີ້ຍ.
ເອົາຂຶ້ນນອນແຕ່ບ້ານນີ້.
ຂຶ້ນນອນໃສ?
ພູພຸ້ນແຫຼະ.
ຂຶ້ນນອນພູ ພູ. ອໍ ເດີ.
ຍາຍມາ ເຂົ້າໄປເບິ່ງ ຂຶ້ນໄປເບິ່ງວັດພູເປັນຈັ່ງໃດ?
ຫອມແດ່ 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 ຫອມແດ່.
ແຈ່ວດຽວນີ້.
ໂອ້ຍ ຄົນນ້ອຍ ຄົນຂີ້ດື້ ເມືອບ້ານໂຄກວະ? ຮະ?
ດຽວແຫຼະຄົນອັນນີ້
ນ້ອຍກໍນ້ອຍແຂງເນາະ. ຄົນແຂງໂຕນະ.
ຕົວໃຫຍ່ກວ່າພະຄິນບໍ່ແລ້ວ.
ໄປນີ້ກັນ ມາ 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 ເດ້ນະ ມາເດີ ກິນເຂົ້າເດີ ມາເດີ.
ມາ ມາ ເຂົ້າມາ.
ມາເດີ ມາເດີ.
ມາກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າເນາະ.
ເອົາຖ້ວຍມາແດ່ ມາຕັກແຈ່ວ.
ຖ້ວຍມາໃຊ້ແບ່ງກັນດ້ວຍ.
ມາແມ່ ມາແມ່ ຄົນນ້ອຍ.
ເນາະ ເອົາມາ.
ກິນແລ້ວນະ ກິນ ກິນ.
ເດີ ກຳລັງກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາເຂົ້າມາແມ່ ແມ່ກິນນຳກັນນີ້.
ມາໂລດ ມາໂລດ ກິນນຳກັນໂລດ. ກິນໄກ່ນາບົງນີ້.
ມັນຄົນລະບ້ານບໍ່? ຄົນລະບ້ານອັນນີ້ນະ ຫຼືວ່າ ເອົາພູຫັ້ນນະ.
ເອົາຖ້ວຍມາແດ່.
ບ່ອນພູຫັ້ນນະ.
ກໍບ້ານນີ້ແຫຼະ ກໍບ້ານຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ເອີ
15 ໝູ່ບ້ານນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນປະກາດນີ້ນະ ກໍເຄີຍຂຶ້ນ ໄດ້ກໍຂຶ້ນ. ຄົນມັນຫຼາຍບັດນີ້.
ມັນເປັນງານແບບໃດກໍ?
ງານແບບໃດ? ງານບຸນພູ ເຂົາໄປເບິ່ງ ໄປກາບໄປໄຫວ້ໄປທຳບຸນ.
ໂອ້
ມີຂະໜົມຊື້ໄປໃສ່ບາດ.
ຊັ້ນບໍ່ ຊັ້ນ.
ໄປເອັນບໍລິຈາກບັ້ງໄຟນຳເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້. ມີໄດ້ມີຊື່ມີສຽງ ບ້ານນັ້ນບ້ານນີ້.
ມາກິນເຂົ້າ.
ກິນໂລດ.
ນີ້ນະ.
ໃຊ່ແມ່ຕິບເຂົ້າເຮົານະ. ມາຈົກຕອນນັ້ນດອຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນຫຍັງເຂົາມັນກິນນະ ແຂງບໍ່?
ແຂງ ແຕ່ວ່າຂອງເພິ່ນໜຶ້ງ 4 ໂມງ.
ນີ້ໄດ ໜຶ້ງທີ່ 4 ໂມງພຸ້ນ. ລູກເດ້ໃຊ່ໄໝ?
ເອີ ຂາເປັດ ເປັດມັນ ເປັດມັນໄຂ່ຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່ຂາ.
ດຽວຈະຂາເປັດນະ.
ເນາະ.
ກິນ ກິນດອກກິນ.
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນນຳກັນເດີ ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ.